คุณรู้ไหมคะว่าลูกค้าสมัยเนี้ยเขาใช้เกณฑ์อะไรในการตัดสินใจซื้อสินค้า ยกยกตัวอย่างง่ายๆเลย ถ้าวันนี้คุณอยากจะได้กระเป๋าสักใบหนึ่งเนี่ย คุณจะทำยังไง คุณถึงจะสามารถซื้อกระเป๋าได้ ถ้าเป็นสมัยก่อนนะคะ คุณอาจจะถามเพื่อน ถามคนรู้จักว่าเฮ้ย มีอยากจะได้กระเป๋าสวยๆสักใบ มีร้านไหนที่แนะนำบ้างไหมนะ เพื่อนคุณก็บอกร้านมา คุณก็ไปซื้อตามร้านนั้น หรือว่าคุณอาจจะไปเดินตามห้าง ห้างที่คุณชอบไปเดินตอนเลิกงานหรือวันเสาร์อาทิตย์ไปเดินร้านนู้นออกร้านนี้ช้อปปิ้งว่างั้นเถอะนะคะช้อปปิ้งแล้วคุณก็จะได้เลือกสินค้าตามที่คุณชอบตามที่คุณปรารถนาถูกต้องไหมคะ แต่ถ้าเป็นสมัยนี้นะคะ สมัยนี้การเกณฑ์การตัดสินใจซื้อของลูกค้า เขาทำแบบนี้ค่ะ เขาเพียงแค่หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา เขาก็เลื่อนหาเลยค่ะว่ามีร้านไหนขายกระเป๋าที่ฉันชอบไหมนะ กระเป๋านี้เป็นกระเป๋าปลอม กระเป๋าแบรนด์เนม กระเป๋ามือสอง กระเป๋ามือหนึ่ง มันมีร้านไหนที่ถูกใจฉันไหมนะ เขาแค่นั่งอยู่ที่บ้าน เขาก็สามารถหาข้อมูลร้านค้าได้แล้วว่าร้านนู้นขายแบบนี้ ราคาเท่านี้ มีมือหนึ่ง มือสองแบรนด์เนม เขาสามารถรู้ข้อมูลหมดเลย แล้วที่สำคัญเขาสามารถเปรียบเทียบได้ด้วยว่าร้านนี้ดีกว่าร้านนู้น ร้านนู้นถูกกว่าร้านนี้ เพราะอะไร มันหมายความว่ายังไงคะ มันหมายความว่าถ้าวันนี้คุณไม่เอาธุรกิจของคุณไปอยู่บนโลกออนไลน์ ลูกตอนที่ลูกค้าเนี่ยเขาค้นหาข้อมูลเพื่อซื้อสินค้าเนี่ย เขาจะไม่เจอร้านคุณค่ะ นี่คือสาเหตุที่หลายๆคนขายสินค้าไม่ได้ ไม่ได้หมายความว่ามีลูกค้าซื้อร้านคุณน้อยลง แต่เป็นเพราะว่าเขาไม่เห็นร้านคุณต่างหาก ถูกต้องไหมคะ วันนี้การทำธุรกิจน่ะ ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือออนไลน์ คุณจะต้องทำทั้งสองอย่างควบคู่กันไปค่ะ เพราะเกณฑ์การตัดสินใจซื้อสินค้าของลูกค้าในสมัยนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว เขาไม่ต้องไปเดินให้เหนื่อยให้เมื่อยตุ้ม แต่เขาสามารถนั่งอยู่ที่บ้าน เขาก็สามารถรู้ข้อมูลแล้วว่าร้านนี้ดีอย่างไง ร้านนี้ถูกแบบไหน ร้านนี้เชื่อถือได้ไหม เพราะอะไรคะ เพราะเขาดูรีวิว เพราะเขาดูคอนเทนต์ เพราะเขาดูการโฆษณา เขาดูภาพร้านค้าที่อยู่ในออนไลน์ ถ้าวันนี้คุณไม่เอาตัวเองหรือเอาร้านค้าของคุณเข้ามาอยู่บนโลกออนไลน์ คุณจะขายของได้น้อยลง น้อยลง น้อยลง แล้วอย่ามาบ่นนะคะว่าไม่มีคนซื้อสินค้าของคุณเลย เพราะคุณไม่ปรับตัวเองออกมาอยู่บนโลกออนไลน์ค่ะ